อ่าสวัสดีครับ จบวันแล้วนะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะครับ ก็เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับวันนี้นะครับ ก็วันนี้ตลาดเป็น Bear Day นะครับ เป็น Bear Day นะครับ โดยที่เปิดข้างบนแล้วก็ปิดที่ข้างล่างนะครับ ปิด ปิดที่ low เลยนะครับ ปิดแทบจะไม่มีหางเลยนะครับ ตอนปิด เอ่อ โดยที่ตอนเปิดเนี่ยเป็น Trading Range Open นะครับนะครับ จะสังเกตว่าช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับ ไม่ถึงประมาณช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเป็น trading range นะครับ แล้วก็ break trading range เนี้ยลงมานะครับ แล้วก็เป็น channel นะครับ เป็น bull เป็น bear channel ลงมานะครับ เป็นก็เวลาเบรกลงมาก็ไม่ได้ strong มากนะครับ break break ลงมาเป็นเป็น channel นะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ถึง major move target หลาย ๆ ตัวที่วัดเอาไว้นะครับ โดยที่วันนี้ตอนเปิดนะครับก็ก็ก็เป็นโด bull doji นะครับ gap down ลงมานะครับ พอเช้าเนี่ย gap down ลงมาปั๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าวันนี้เออตลาดเนี่ยได้ trigger sell signal แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ reverse แล้วก็ short ลงมาได้นะครับ ผมก็มองจุด short อยู่นะครับ จริง ๆ วันนี้สามารถ short ได้ที่ bar นี้นะครับ bar bar นี้หรือ bar นี้นะครับ bar ที่ สิบโมงสามสิบ นะครับ คือคนที่อ่านชาร์ตว่าตัวนี้น่าจะเป็น trading range อันนี้เป็น short ที่ high ของ trading range ก้อนนี้ ซึ่งซึ่งเป็น short ที่ดีนะครับ แต่ว่าช่วง สิบโมงสามสิบห้า เนี่ยบังเอิญผมมัวแต่นั่งดูเงินยูโรอยู่นะครับกำลังหาจุดเข้าเงินยูโรอยู่ เลยผ่านไปประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ย้อนกลับมาเนี่ยมันมันมาถึงนี่แล้วนะครับ ก็พอมาถึงใกล้ๆ low เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะ short เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ก็เลยปล่อยไปนะครับ แต่จริงๆแล้วแค่ สิบ นาทีนะครับ ที่มันพลาด setup ตรงนี้นะครับเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าผมลงมาข้างล่างเนี่ย ผมอาจจะได้นะครับ อาจจะได้ถ้าลงมาขายแถวๆนี้อาจจะได้ถึงห้า point นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งถือว่าได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดได้ห้า point นะครับ อันนี้อันนี้คือความผิดพลาดเมื่อเช้าเลยนะครับ ที่ไม่ได้ดูแป๊บเดียวเองนะครับ ไม่ได้ดูแป๊บเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วต้อง short bar นี้นะครับ ทีนี้พอพอตอนบ่ายเนี่ย ผมก็เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็รอ เนื่องจากผมเห็นเนี่ยมันเป็นสามสี่ห้าเป็น six consecutive bear bar เห็นไหมมีหก bear bar ลงมานะครับ break ที่ low ลงมารวดเดียว break low ของ trading range นี่เลยนะ ผมก็เลยคิดว่าชุดที่ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็น minor นะครับ ผมมั่นใจว่าเป็น minor ผมก็รอดูพอลงมาอีก leg หนึ่งแล้วก็ขึ้นมานะครับ ก็แกว่งแกว่งเป็น tight trading range นะครับ ก่อนที่จะปิดตลาดช่วงเช้านะพอตลาดบ่ายเปิดมาปุ๊บบาร์แรกนะครับ เอ่อปุ๊บผมก็ short เลยนะครับบาร์นี้นะครับ bar bar แรกของช่วงบ่ายนะครับซึ่งเป็น เป็นเอ่อ twenty gap bar bar เอ่อ twenty gap bar short นะครับคือ เอ่ออยู่ต่ำต่ำกว่าเส้น เอ่อยี่สิบ moving average นะครับตลอดนะครับพอขึ้นมาเหนือเนี่ยแล้วมี sell setup ตรงนี้ผมก็เลย short นะครับซึ่ง short เสร็จนะครับผมก็แรกเริ่มทีผมก็วาง stop ไว้นี่ก่อนเลยนะครับไกลพอสมควรนะครับก็เนื่องจาก บาร์เนี้ยมันมันเป็นแค่บาร์แรกในการ short นะครับพอมันลงมาที่บาร์นี้ปุ๊บเนี่ยผมก็พอมาบาร์ที่สองปุ๊บเนี่ยผมก็ move stop มาตรงนี้นะจริงๆแล้วผมว่าตรงนี้ stop มันก็เยอะไปสำหรับผมนะครับผมก็เลย move stop ลงมาเหลือตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆก็ยังเสี่ยงนะครับพอเห็นบาร์นี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนกลับขึ้นมากิน stop ผมได้นะครับก็ก็ไปลุ้นเอานะครับพอบาร์ที่สี่ปุ๊บเนี่ยก็อุ่นใจขึ้นนิดนึงแต่ก็แต่ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น bear bar ที่มีหางยาวๆนี่นะครับซึ่ง ตอนที่ถ้าดูอยู่เนี่ยจะค่อนข้างกังวลนะครับถ้าเห็นเห็นแบบนี้นะครับ ก็ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากผมเห็นลงลง break low ลงมาสองครั้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นสอง leg ลงมานะครับถ้าผิดก็ยอมโดนกิน stop นะครับเพราะว่าผมก็ยัง rely on stop ตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ hold เลยนะครับแล้วก็ตั้ง target ไว้ที่สองเท่านะครับผม ตั้ง target ไว้ วันนี้ได้กำไรนะครับว่า ตั้ง target แต่ก็ถือว่าได้ไม่เยอะนะครับได้น้อยกว่าที่ควรจะได้นิดนึงแต่ก็ก็ถือว่าได้สองเท่าของ อาร์ อาร์ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้กล้าเล่นไกลมากนะครับ เนี่ยครับ จริงๆเราต้องตั้งสามเท่า อาร์ อาร์ เนี่ยต้อง exit ตรงนี้นะครับพอๆกับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ต้องต้องมา exit โซนนี้แต่ว่าเนื่องจาก ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้ง target ไกลเอาแค่สองเท่านะครับก็ ก็เลย exit ตรงนี้เพราะว่าจริงๆตรงนี้มันก็คือต่ำกว่า low นี้แล้วแล้วก็ เหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นไกลกว่า low low ตรงนี้มากนะก็เพราะว่า ชุดนี้นะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยมัน เอ่อมันมันเป็น trading range นะครับมันเป็น trading range นะครับเพราะว่ามันดูไม่เหมือน bear channel นะครับมันดู เอ่อ bear เนี่ยมันมัน weak หรือ bear มันมันมัน broad นะครับการที่มาตรงเนี้ยแล้วแถวแถวเนี้ยแล้ว fail นะครับอาจจะยังถึงแค่ตรงนี้นะครับหรือว่า ไม่ถึงตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีสองอย่างคือ break range นี้ลงมาจะได้ระยะนี้ กับ break range ของเมื่อวานนี้ทั้งทั้งทั้งวันนะครับลงมาจะได้ระยะตรงนี้ซึ่งผมก็ exit ของผมเนี่ยมันอยู่เหนือกว่าไอ้ ระยะตรงนี้นิดนึงอ่ะผมก็เลยอ่ะโอเคเอาออกตรงนี้ก็ได้นะครับก็ ก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันเบรกลงมาเนี่ยมัน มันน่าจะมาต่อนะครับแต่ว่าก็อ่ะไม่เป็นไร ตั้งไว้แล้วก็เลย มันก็เลย auto นะครับ ก็คือพอถึงปุ๊บมันก็ execute คำสั่งก็เลยได้กำไรไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตั้งต่อไว้ที่คือถ้าถือไว้อีกนะครับ ก็ก็อาจจะได้กำไรเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับ นะครับ ก็ถ้าตั้งสามเท่านะครับ ออกตรงนี้ก็จะดีกว่านะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันมันไกลกว่านี้อีกนะครับ มันมันมัน break trading range นี้ลงมานะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆก็คือชุดนี้ก็ดูน่ากลัวเห็นไหมครับ ชุดช่วงที่ประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยชุดเนี้ยดูดูน่ากลัวนะครับ อาจจะลงมาแล้วก็ทำ higher low ขึ้นก็ได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่านี่มันเป็น wedge นะครับหนึ่งสองแล้วก็สามนะครับ เป็น wedge bottom อย่างนี้นะครับนะครับเนี่ยนะครับเป็น wedge bottom อย่างนี้นะครับเป็นไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็จริงนะครับว่า channel เนี้ยมันที่ลงมาถึง leg เนี้ยมันมันก็ยัง tight นะครับ ขึ้นมาก็น่าจะเป็น minor แล้วลงมาใหม่ แต่ว่าไอ้ชุดที่มันควรจะเป็น minor มันมันประกอบด้วย consecutive bull bar เนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับ เห็นอย่างเงี้ยจริงๆต้องระวัง ซึ่งผมก็ก็ก็โอเคแล้วนะครับ ตอนที่ผมได้แบบผมก็ช่างมันละ ผมก็จริงๆจริง ๆ ถึงผม exit ตรงนี้ผมก็ถึงตรงนี้ผมก็ไม่อยาก short นะครับ อันพูดตรงๆ ตรงนี้ผมก็ไม่ไม่กล้า short นะครับ ถึงแม้ผมจะคิดว่ามันจะเป็น minor แต่ผมเห็นชุดนี้มันมันมัน strong ขึ้นมาเนี่ย ผมก็กลัวว่ามันจะเป็น higher low แล้วขึ้นมานี้อีก leg หนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเกิดมันขึ้นมาแล้วเกิดเหนือ high นี้ก็โดนกิน stop ผมอีกนะครับ ก็อย่ากันนั้นเลยนะครับ จริงๆการ take profit ตรงนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันจริงๆนะครับที่ เก้าสี่เก้าจุดแปด เนี่ยจริงๆถ้าถึงถ้าถึงก็โอเค แต่ว่าผมก็ได้ได้ไม่ถึงนะครับ ได้แค่นี้เองนะครับ ก็ก็ได้กำไรน้อยหน่อย แต่ก็โอเคนะ ก็ถือว่าได้กำไรนะครับอ่ะโอเคทีนี้เอ่อมันก็ลงมานะครับ สุดท้ายนะครับ ตลาดก็ลงมาเกือบจะถึงนะครับเนี่ยครับ มันจะมีเอ่อ เอ็ม เอ็ม เก้า ที่เป็น measure move target นะครับ เก้าสี่เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันเป็นที่ผมตีไว้นะครับจาก daily chart นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวนะครับมองเดี๋ยวมันนะครับเนี่ยจาก daily chart เห็นไหมครับ daily chart เนี่ยผมวัดระยะที่มันเบรกวันก่อนที่ผมบอกนะวัดลงมาถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ตรงนี้นะครับ ซึ่งซึ่งวันนี้การ break range เนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันมันไม่ได้เหมือน bear channel มันเหมือนมันเหมือน trading range นะครับ ซึ่งซึ่งถ้ามันลงมา trading range นี้มันอาจจะ fail เพราะฉะนั้นการการ take profit ใต้ trading range นี้ก็ถือว่าถือว่า reasonable นะครับ มีเหตุผลนะครับ เพราะอาจจะอันนี้มันเป็น fail fail wedge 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 bottom นะครับ จริงๆจริงๆ bar ผม short bar นี้ bar นี้ก็ short ได้นะครับ bar นี้ short ได้เลย บาร์ที่ห้าบ่ายสามโมงนะครับ ซึ่งพอมัน fail ตรงนี้ลงมาเนี่ยมันจะวัด measure move ตัวนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือ break break low นี้นะครับ แต่ว่ามีหางเนี่ย คือ bull พยายามจะทำให้มัน fail นะแต่ว่าบาร์นี้ก็ confirm การ break ลงมานะครับเนี่ยลงมาถึงนี่ จริงๆเห็นไหมครับฉะนั้นการที่มันลงมาต่ำกว่า low นี้แล้วเนี่ยนะครับ มันมีความเสี่ยงมันไม่จำเป็นต้องถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเกือบถึงเนี่ยแถวๆเนี้ยแล้วก็ถ้าถูกไปตั้ง exit ไว้ที่ตรงนี้อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ อาจจะตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มันเป็น trading range เนี่ยการที่ break trading range ลงมาอาจจะ fail ก็ได้นะครับ วันนี้ break trading range เนี่ยสำเร็จนะครับ เนี่ยอันเนี้ย trading range ก้อนนี้เบรกสำเร็จใช่ไหมถึง target มันเลยลงมานี้ ตอนปิดตลาดได้เกือบถึงเลยเห็นไหมครับแต่ว่า มันก็เสี่ยงนะครับ ถือว่าเสี่ยงเพราะว่า เพราะว่า เราเราดูช่วงแรกๆเราจะไม่รู้เลยนะครับ ยิ่งเห็น bull bar สองบาร์เงี้ย ดูไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยเบรกลงมาอีกก็มี bull bar อีกตัวนะมันก็ คือโอกาสที่มันจะถึงตรงนี้มันก็มีเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการ exit ตรงนี้เนี่ยที่ผม exit ไปเนี่ย ก็ถือว่า reasonable นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดมี มี short เพิ่มนะครับ ก็อาจจะ exit ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ถือไว้เพราะว่า ก็ถ้าผิดก็อย่างน้อยก็ได้กำไรมาแล้วนะครับ แต่ว่าเงินผมซื้อ ซื้อแค่ไม้เดียวนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อหลายไม้นะครับ ลงมาถึงตรงนี้ก็ ก็ถึง target ที่เป็น measure move ก็ดีดกลับนะครับ นะครับขึ้นมา test low นี้นะครับ แล้วก็ลงมาใหม่นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถือว่า วันนี้ break trading range เนี่ยสำเร็จนะครับ trading range ก้อนนี้นะครับ สำเร็จนะครับ แต่มัน แต่การดูว่ามันเบรกสำเร็จมันมันดูยาก โดยเฉพาะเมื่อมีชุดนี้เนี่ยมันเหมือนกับการ break trading range นี้ลงมามัน fail เห็นไหมครับ การมี consecutive bull bar แบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ ทำให้การ short เนี่ยยากนะครับ ถึงแม้เราจะอยาก short เนี่ยนะครับ เพราะว่า tight channel เนี่ยแต่ประมาทไม่ได้นะครับผมเคยเจอแบบนี้ครับที่มันเป็น leg สุดท้ายแล้ว channel มัน tight อยู่ก็กลับขึ้นมาอย่างนี้ก็มีมันก็ เสี่ยงนะครับ ถือว่าตอนนี้เสี่ยงนะครับ ในการในการ short ตรงนี้ใหม่เนี่ยผม ก็ไม่ค่อยอยาก short แล้วนะครับ นับนับเวจก็นับยากนะครับ นับยากนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับสองนะครับ แล้วก็สามมองเวจนี่ก็มองยากนะมองแทบไม่เห็นนะครับเนี่ยเวจตัวนี้ นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเวจหนึ่งนะครับสองเนี่ยนะครับ เนี่ย หนึ่งนะครับสอง เนี่ยหนึ่งสอง แล้วก็เนี่ยนะครับ หนึ่งตรงนี้ครับแล้วก็สองตรงนี้นะครับแล้วก็สามตรงนี้นะครับหรือไม่จะนับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยครับหนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนึ่งตรงเนี้ยสองแล้วก็สามยังไงก็ตามถึงมันจะเป็นเวชเนี่ยแบบอย่างเงี้ยแต่มันโอ้โหมัน channel มัน tight ใช่ไหมมันมีโอกาสลงมาแล้วก็ตรงเนี้ยประมาณแถวแถวครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ pullback ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ fail นะครับเนี่ยเห็นไหมพอลงมาตรงเนี้ยมัน พยายามทำ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ higher low major trend reversal อยู่โดยเป็น triangle นะครับ แต่มันกลับ break triangle นี้ลงมานะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็น setup ของ เอ่อ triangle นะครับ ที่จะขึ้นต่อนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยอันตราย นะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าตอนจบตลาดมันจะมีสองบาร์นี้ออกมานะครับ ก็ ก็ก็ก็ถือว่าอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นการจะตั้ง target อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ดู ในทางปฏิบัติแล้ว ยากครับยากนะครับ การจะถือไว้จนถึง เนี่ยจนถึง สี่โมงห้าสิบเลยแล้วกะว่าจะไป exit ตรงนี้ได้กำไรเยอะที่สุดเนี่ย คือคิดจะคิดได้ครับ แต่ว่าตอนทำเนี่ยจะกล้าทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า ความจริงอาจจะไม่ใช่นะครับ มันอาจจะมี reverse ขึ้นมาอีก leg หนึ่งมาปิดกลาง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  กลางกลางวันเนี่ยนะครับ ซึ่ง middle middle of middle of range นะครับ สมมุติสมมุตินะครับว่าอันนี้เรา expect ว่าเป็น low ของวันนะครับ สมมุติเรา expect เป็น low ของวันเนี่ยนะครับ มันอาจจะขึ้นมาปิดที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาอีก leg หนึ่งปิดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของของวันนะครับทำให้ทำให้ bear bear ตัวนี้อาจจะดู weak ก็ได้นะครับทำให้ bear เนี่ยมันมีหางยาวๆข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้น คือพูดตรงๆก็คือ เอ่อค่อนข้างจะ เอ่อถือ position short ตรงนี้ยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ยากนิดนึง นะครับอ่ะยังไงก็ตามนะครับก็ก็ มันก็มีวิธีการมอง เอ่อ หลายวิธีนะครับ ซึ่งอันเนี้ย bear trend line ตัวเนี้ยมันก็กับ moving average มันก็จะช่วยแรงหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มองว่าอาจจะกลับลงมานะครับ แต่ว่าแต่ผมบอกได้เลยว่าผมเห็นอย่างเงี้ย หกบาร์อย่างเงี้ยผมไม่ ไม่โอเคแน่นอนนะครับ ผมไม่โอเคกับ กับการเออเขาเรียกโฮโฮ short ลงมาถึงถึงตรงนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าลงมาถึงตรงนี้ผมก็จะจะ exit อยู่ดีนะครับ ซึ่งถ้า exit ตรงแถวๆนี้นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างจากการ exit ตรงนี้ถูกไหมครับ หรือการ exit ตรงนี้ก็ ก็สูสีกันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ exit ตรงนี้ดีที่สุดนะครับ exit ที่ สามเท่าของตัวที่ผมเข้านะครับ หรือหรือมองว่าเป็น เป็นหนึ่งเท่าของตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับประมาณหนึ่งเท่าของถ้าใคร short ตรงนี้แล้วได้หนึ่งเท่าแถวๆนี้ก็ถือว่าถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ถือว่าวันนี้ก็เทรดได้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าใครวัดระยะที่เทรด trading range ด้านบนลงมาตรงนี้ก็การ exit ตรงนี้ก็ perfect แล้วนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับวันนี้นะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็ จะทำให้ bear bar นะครับ bear bar เนี่ยมัน มันดู strong นะครับเนี่ยมาดู daily chart กันนิดนึงนะครับ bear bar เนี่ยมันดูดู strong ขึ้นเห็นไหมครับมันมันเบรกลงมาเลยนะครับเนี่ยครับเบรกแล้วปิดใกล้ low นะครับเห็นไหมครับ นะครับทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่า major move target ตัวนี้มันจะ มันจะไม่อยู่แล้วครับมันจะไม่ใช่อะครับเนี่ยมัน <laughs> ในความรู้สึกผมผมว่ามัน มันมันมันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วอะครับมัน มันน่าจะเลื่อนแล้วครับเนี่ยผมคงไม่ไม่ไม่เก็บ major move ตัวนี้แล้วผมไม่คิดว่ามันอยู่ตรงนี้มันอาจจะถึง major move ตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นมาแต่ผมว่าลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นระยะที่จะลงมาเนี่ยผมว่ายังมี ยังมี downside อยู่นะครับ ยังมี downside ลงมาได้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมพูดหลายครั้งนะครับว่ามันอยู่ใน trading range นะครับแล้วมัน trading range มันมักจะ disappoint bull กับ bear นะครับเห็นอย่างนี้นะครับเห็นมัน close on low นะครับ พรุ่งนี้อยาก short แน่นอนนะครับแต่มันบางทีนะครับมันก็จะมี reverse ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่ low นี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้มันเป็นบาร์แบบนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ปิดอย่างนี้นะครับอันนี้อันตรายทีเดียวนะครับสำหรับ อาจจะลงมาถึงนี่นะครับเนี่ย ลงมาถึงนี่เลยนะครับหรืออาจจะวัดถึงนี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยลงมาถึงนี่เลยนะครับ อาจจะลงมาถึงนี่เลยก็ได้นะครับซึ่ง ซึ่งอันนี้แหละที่น่าเป็นห่วงว่าถ้ามันลงมาถึงนี่เลยนะครับก็ bull channel เนี่ยครับใน daily chart เนี่ย มันก็จะ ไม่มีไม่มีอยู่แล้วนะครับก็มันก็จะ confirm ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น trading range ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะลงมาที่ที่ แปดร้อยแปดสิบ นี้นะครับเพราะว่ามันมันเป็น magnet นะครับมันเป็น start of major bull channel นะครับซึ่งซึ่งปกตินะเมื่อมัน wedge มันทำ wedge top แล้วก็ break fail break out above channel นะบางที ถ้าถ้าตรงกลางๆ range มันรับไม่อยู่เนี่ยมันก็มันก็มักจะกลับมา test ไอตัว start of channel นะครับซึ่งอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าก็ได้นะครับถ้าลงมาต่ำกว่านะครับก็ bear channel เนี้ยมันก็จะเสียกลายเป็น trading range นะครับที่ ที่ที่อาจจะกลับขึ้นมาแล้วก็ทำ lower high major trend reversal อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับก็จะทำให้มันดูตลาดหุ้นไทยเนี่ย ดูเหมือนจะกลับมาเป็นขาลงนะครับ นะครับ มีโอกาสทีเดียวนะครับที่ที่พฤติกรรมแบบนี้จะทำให้มันมีโอกาสลงนะครับแค่พฤติกรรมแค่ไม่กี่วันเนี่ยทำให้มันทางที่ก่อนหน้านี้มันดูวีคเห็นไหมครับมันดู มันดูไม่น่าจะลงมาลึกนะครับแต่ เนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ลงนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่เบรกตรงนี้สำเร็จนะก็ลงมาลึกนี่เลยนะครับซึ่ง ซึ่งตอนนี้ต้องไปตามดูนะครับว่าว่าว่าจะลงมา ถึงนี่เลยหรือเปล่านะครับมีมีโอกาสเดี๋ยวตีไว้ก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่เรียนนะครับมันไม่ได้จำเป็นว่าเส้น channel นี้จะต้องรับอยู่นะครับมันอาจจะมี reverse ขึ้นไปจากเส้นนี้แต่อาจจะลงกลับมาใหม่ก็ได้นะครับมัน การใช้ Channel Line ในการเทรดไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดีนักนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ก็ดูท่าทางจะจะจะไม่ไม่ นะครับอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วนะครับ Channel นี้นะครับมันเริ่มเบรกลงจาก Channel แล้ว แล้วก็ถ้า fail ก็มาดูกันอีกทีนะครับ อ๋อแต่ว่าเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไว้ไว้ดูใน Daily Chart ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ตัว Bear Channel line ข้างบนสีเขียวนะผมจะเก็บไว้สำหรับสำหรับไว้เผื่อในในใน time frame ห้านาทีของผมนะครับ นะครับเผื่อไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเเผื่อว่าจะมองมองให้เห็นว่ามันขึ้นมาถึงกลางๆ range หรือยังนะครับ ส่วนใหญ่บางทีมัน reverse ขึ้นมากลาง range แล้วมันก็ resumption กลับลงมาใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ confirm สิ่งที่เราคุยกันมาหลายวันว่ายังลงนะครับก็ลงมาจริงๆตามที่มองนะครับ ก็ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ในช่วงที่ยัง pullback ไม่จบนะครับ ยัง pullback ไม่จบ ก็แต่ว่าตอนนี้ bear ก็มีโอกาสนะครับไอ้ bull bull พูดผิดครับ bull ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส แต่ว่าตอนนี้ bull ต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ ทำให้ดีกว่า ที่ที่ ควรจะเป็นนะครับ นะครับ นะตอนนี้ เดือนพฤษภาเนี่ยได้ trigger low นะครับของ ทั้งเมษานะครับ เนี่ยเดือนเมษาเนี่ยได้ trigger low ของเดือนเมษาลงมานะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกเป็น low ของเดือนเมษานะครับ trigger คือทำ ทำ low ต่ำกว่า low ของเดือนเมษาแล้วก็ low ของเดือนมีนาภายใน สองวันเองนะครับ ลงมาเนี่ย trigger low ของทั้ง สอง เดือนเลยนะครับทำให้ตลาดเนี่ยมันดูเป็นขาลง ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มันอาจจะแกว่งแกว่งขึ้นมาที่กลางๆ bull bear channel นี้นะครับ แล้วก็แกว่งอยู่ระหว่าง low เนี่ย low ของแปดมีนานะครับ มีแกว่งแกว่งแล้วลงต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีตลาดก็ชอบทำอย่างนี้ครับทำเหมือนจะมันจะ fail จะ fail จะ fail แต่สุดท้ายก็ successful ลงมานะครับ target เรายังอยู่ตรงตรงนี้เลยนะครับ ก็ target แรกนะครับยังยังอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะลงมาต่ำกว่า low นี้นะครับ ตอนนี้ผม ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะสูงจะยังคงสูงกว่า low นี้ไหม เพราะบาร์ของวันนี้ทำให้ดู ดูเหมือนกับว่าจะลงมาต่ำกว่า low ของ bar ไอ้ต่ำกว่า low โลนี้แล้วอะโลของวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ นะครับแค่แค่บาร์วันนี้ก็ทำให้ดูดูไม่ดีอะมากๆแล้วนะครับ นะครับโอเค นะครับต่อมานี้นะครับถ้าใครถือหุ้นอยู่ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้ามีชุดเด้งขึ้นไปตัวไหนที่ exit ออกมาได้ก็อาจจะ exit ออกไปก่อนนะครับแล้วก็รอรอดูนะครับถือเงินสดไว้นะครับแล้วก็เผื่ออาจจะสามารถไปซื้อหุ้นที่ราคาต่ำๆที่ข้างล่างได้นะครับก็ท่านจะได้กำไรครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มี position ก็อย่าเพิ่งซื้อหุ้นช่วงนี้นะครับมันก็อาจจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับดัชนีนะครับที่มีผลต่อดัชนีเนี่ยอาจจะมี มีราคาที่ลดลงค่อนอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ